ใบก้ามปู พี่เพิ่นไปเก็บมาให้ แถวหมู่บ้านหนู มันก็สิผสมใบผักขี้เหล็กแหน่ มีขี้หมาบ่ล่ะนี่
บ่ครับ
<laughs>
แห้งก็เอา
จ้ะ นี่จ้ะ จะเอามาหมัก ได้มาเยอะเลย มีอีกหลายบ่อ้าย
หลายอยู่ครับ
ไคอยู่ นี่จ้ะ เดี๋ยวตอนปลูกเรา มันก็จะมีเศษไม้บ้างค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวหมักหมักไป เวลาเราจะปลูกเราก็คัดกิ่งเขาอีกที เพราะว่าวัสดุปลูกที่สำคัญของบอนสีคือใบก้ามปูเนาะ เอาอยู่ไสล่ะนี่
ฮะ
ลานโพธิ์บ่ มันก็จะมีใบโพธิ์ติดมาด้วยนะคะ บ้านนี้บ้านโพธิ์ ก็ไม่เป็นไร ก็เป็นปุ๋ยเหมือนกัน แต่ว่าเราเน้นใบก้ามปูเป็นหลักเนาะ เพราะว่าใบก้ามปูมี เขาเอิ้นหยังก็ มีธาตุไนโตรเจนสูงบ่เขาว่า เหมาะสำหรับการปลูกบอนสี ว่าซั่น จักผู้ใดดอกพาว่าก็แม่นอีหลีล่ะ เอามาปลูกมันก็งามอีหลีเลยจ้ะ หนูเคยไปเก็บเองอยู่ แต่มันเหนื่อย เราต้องทำหลายอย่าง ไหนจะเพาะบอนสีต้องอะไรอีก แต่นี้กะจะหมักใช้เองเนาะ ก็จะเอาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ละค่ะ นี่พี่เขากำลังทำ เดี๋ยวถ้าคอกนี้เต็ม เดี๋ยวตรงลานนี้ก็จะทำอีก ทำลานนี้ก่อนทีละอัน แล้วก็จำวันที่ที่เราหมักไว้ พุ้นผู้ผลิต <laughs> ค่ะ ผลงานผู้ผลิต คือต่อไกลแท้
ฮะ มันอันนี้กว้างอยู่เลยครับนี่
ติ
ครับ
หนูนึกว่ามันแคบ ก็ถ้าทำเสร็จก็ตรงนี้ก็จะเอาใบก้ามปูลง ใช่ไหมคะ แล้วก็หมัก เอาใบก้ามปูลงแล้วก็จะหมัก พี่เพิ่นวัดขนาดให้หมดแล้วแหละ ก็จะทำให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมทรงบ่อเนาะ มันสิเป็นผงไห้บ่ละอ้าย ตอกไกลปานนั้น
ลองดูก่อน
หนูว่ามันต้องประมาณนี้เด้ นี่ ตอกเสาไกลโพด เห็นบ่ เออ นะคะ ค้อนไม้ไผ่ ดีอยู่ ดินบ่ทันแก่นแฮง ก็บ่แน่คือกันแหล้วเนาะ ทางล่าง โอ้
มาไว้ก่อน
จ้ะ
โอ้ย
นี่ แม่น แสดงว่าทางพุ้นต้องเยิบเข้ามาพี้ เยิบเข้ามาฮูที่อ้ายว่านี่ล่ะมั้ง แม่นบ่ ค่อยสิเป็นตรงโลงให้ แม่น แม่นอีหลี แม่น ไกลโพดพุ้น เหลี่ยมพุ้น
ไกลบ่
เสานั่นไกลโพดนะ
ไกลโพดบ่
แม่น
นี่บ่
จ้า มันต้องเคียงอันนี้ แม่น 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 เสานั่นคือจ้ะ มันเสมออันนี้พอดี
เออ เสามันต่ำเนาะ
จ้ะ
เปลี่ยนเสาใหม่นะ มาคุดก่อนครับ
จ้ะ นี่แหละค่ะ ค่อยๆ ทำ คันใส่ปุ๋ยขี้งัว หดน้ำ เขาว่าอิหยัง เดือนหนึ่ง 2 เดือน ให้ดี 3 เดือนว่าซั่น โอ้ คือสิโดนแท้ ข้อยสิใส่น้ำจุลินทรีย์เทราดอีก <laughs> ให้มันเร็วกว่าเก่า มันแม่นสิได้เยิบเข้าไปอีกบ่ หรือจั่งใด เดี๋ยวจับซอย เออ โอเค แม่น แม่น คือละ คือทรงสิคือละจ้ะ แม่นแล้ว
มันหย่อน
แม่น เฮาบ่ทันได้ เฮาบ่ทันนั่น เห็นนะ เฮาบ่ทันได้ตึงมัน นี่ บ่ทันได้ตึงมันใส่กัน แม่น บ่ทันได้เฮ็ดมันเป็นใส่กัน เดี๋ยวรอดูตอนสำเร็จอีกทีนะคะ